โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้ด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาหารายได้เสริมผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Upline เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็เป็นแพลตฟอร์มนะครับเกี่ยวกับ การลงทุนนะครับแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับการขุดเหรียญคริปโตนะครับแต่ข้อดีของมันก็คือว่าเราสามารถทำฟรีได้ นี่แหละครับคือประเด็นหลักก็คือมันสามารถทำฟรีได้ผมก็เลยเอามารีวิว อันนี้ขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่า ผมไม่ได้รับจ้างให้มาทำหรือเป็นหน้าม้าใดๆทั้งสิ้น ถ้าสมมติว่าแพลตฟอร์มตัวไหนเนี่ยมันน่าทำผมสามารถเอามาทำเองได้โดยที่ไม่ต้องนะครับมีใครมาจ้างนะครับต้องเข้าใจใหม่ด้วยนะครับ โอเคหลังจากที่เรากดลิงก์ที่ผมส่งให้ทาง แชทหรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์วิดีโอ YouTube ก็แล้วแต่นะครับมันจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมจะอธิบายในไปพร้อมๆกันเลยนะครับแล้วก็สอนสมัครไปพร้อมๆกัน เมื่อกดเข้ามาแล้วให้เรากดคำว่าปิดไปก่อนนะครับเมนูแรกกดคำว่าปิดครับฟึบนี่เห็นไหมครับ แล้วให้เราอย่าเพิ่งกดอะไรทั้งสิ้นให้เรามองหาคำว่า นะครับรูปคนเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยรูปคนที่มันอยู่ด้านบนขวานิดนึงนะครับใกล้ๆกับขีด3ขีดนะ กดเข้าไปนะครับพอกดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นให้เรานะครับกรอกชื่อผู้ใช้ ชื่อผู้ใช้ตรงนี้เป็นชื่อที่ใช้สำหรับ เข้าสู่ระบบนั่นเองเป็นภาษาอังกฤษนะตรงนี้นะครับผมให้เรากรอกนะครับเป็น ID Line ของเรานะครับ ID Line ของเรานะครับแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ นี่คือ ID Line ของเราดังนั้นนะครับผมเพื่อเป็นการนะครับ เขาเรียกอะไรนะ เป็นการ กรอกเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยสามารถติดต่อคุณไปได้นะครับตรงนี้แนะนำให้เป็น ID Line นะครับและทีเนี้ยช่องต่อมานะครับผมช่องต่อมาตรงนี้ให้เรากรอกเป็นอีเมลของเราได้เลยนะครับ อีเมลของเราได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้จักอีเมล หรือยังไม่เคยสมัครอีเมลแล้วเอาอีเมลมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิธีสมัคร อีเมลให้นะครับ ผมก็คือจะง่ายมากๆนะครับ สมัครอีเมลครั้งเดียวสามารถใช้ได้หลายเว็บเลย สามารถใช้ได้ตลอดเลย ไม่ว่าเราจะไป ใช้เว็บไหนเนี่ย เราสามารถใช้อีเมลเดิมในการสมัครได้นะครับโอเคทีนี้ให้เราตั้งรหัสผ่าน รหัสผ่านตรงนี้เป็นรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบเว็บขุดนะครับ ไม่ใช่รหัสอีเมลนะโอเค กรอกได้เลยนะครับ ช่องต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ รหัสผ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ พอกรอกรหัสผ่านเสร็จแล้วให้เราติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขตรงนี้ครับ แล้วให้เรากดคำว่าสร้างบัญชีครับตรงนี้ นี่ตึง สำเร็จนะครับ แล้วก็บันทึกรหัสผ่านได้เลย ตรงนี้นะครับผมให้เรากรอกอีเมลหรือชื่อผู้ใช้ก็ได้ นะครับ อาจจะเป็น username ของเราหรือเป็นอีเมลก็ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับโอเค แล้วก็กรอกเลยครับง่ายๆ ถ้าง่ายๆก็จะเป็นชื่อนะครับ กรอกเสร็จแล้วก็ให้เรา พิมพ์รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ให้เรากดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเข้ามายินดีต้อนรับสวัสดีดารา 2020 นะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ เลื่อนมานิดนึงนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ครับ ภาพรวมการขุดบิตคอยน์ของคุณ ขุดได้ทั้งหมด นะครับ ตรงนี้นะครับ กำไรต่อชั่วโมงเนี่ย 31 ซาโตชิ กำไรต่อวันก็คือ 744 ซาโตชิ นะครับ ต่อสัปดาห์ก็คือประมาณ 5,211 ซาโตชิ นะครับ ต่อเดือน 23,078 ซาโตชิ นะครับ ซึ่งการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ มาดูกันครับตรงนี้การถอนเงินนะครับ นี่นะครับทุกคน การถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยมันบอกว่าประมาณ 28,000 ซาโตชิ นะครับ 28,000 ซาโตชิ ก็คือได้ ประมาณกี่วันวะทุกคนวะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ1วันเนี่ยเราจะได้700นะครับ7 1เป็น7 7 2 14 7 3 21 7 4 28ประมาณ40วันหรือเปล่าทุกคนไม่แน่ใจ หน่วย10 ร้อยพันหมื่น ประมาณ40วันนะสายฟรีนะย้ำว่าสายฟรีเนี่ยประมาณ40วันอันนี้ผมประมาณการให้ นะครับทีนี้มาดูช่องทางในการสร้างรายได้ การสร้างรายได้ของเว็บเจ้าตัวนี้นะครับสายฟรีมีอยู่2กรณี กรณีที่1เราทำคนเดียวเราไม่แนะนำใครเลยเนี่ยรายได้ก็จะขึ้นดังนี้เลยเห็นไหมครับเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะ เราสมัครเสร็จเราทิ้งไว้เลยไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยอันนี้คือช่องทางที่1ของคนที่จะทำฟรี นะครับผม เห็นไหม ถ้าเราไม่ชวนเพื่อนไม่แนะนำใครเลยไม่ลงทุนเลยเนี่ยเห็นไหมครับรายได้มันก็จะบอกประมาณนี้รายได้ต่อเดือนเนี่ยก็คือ 23,000 ซึ่งการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยก็คือ 28,000 นะครับเราทำประมาณ40กว่าวันเนี่ยเราจะได้ถอนเงินแน่นอนนะครับ มาดูกันในส่วนของ ใครที่อยากจะสร้างรายได้เพิ่มเติมกดไปที่คำว่าเมนูครับตรงนี้ เห็นไหมครับทุกคน นี่นะครับผมก็จะเป็น รับค่าคอมมิชชั่นตรงนี้ครับรับคอมมิชชั่นนี่กดเข้าไปเลยนะครับ ค่าคอมมิชชั่นนะครับตรงนี้นะครับผมให้เราคัดลอกตัวนี้ครับเนี่ยกดไปครั้งหนึ่งมันก็บอกว่าคัดลอกสำเร็จแล้วเห็นไหมครับเรากดไปแค่ครั้งเดียวเราก็สามารถโพสต์ชวนเพื่อนๆได้เลยนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าเราชวนเพื่อนเนี่ย ถ้าเพื่อนอัปเกรดหรือลงทุนเนี่ยเราจะได้รับ 9% นะครับและก็ เพื่อนของเราเนี่ย ไปชวนต่อเนี่ยเราจะได้รับ 6% ก็คือพูดง่ายก็คือได้รับ2ชั้นชั้นที่1เป็นคนที่เราแนะนำชั้นที่2คือคนที่เราแนะนำเนี่ยเข้าไปแนะนำต่อนะครับได้2ชั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่าสมัครหลาย ID ใน IP อินเทอร์เน็ตเดียวกันนะครับจะโดนแบนได้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตรงไหนอีกทุกคน ตรงคำว่าลุ้นโชคตรงนี้เห็นไหมครับทุกคนเนี่ยไอ้ตรงคำว่าลุ้นโชคตรงนี้นะครับผม เราสามารถกดได้ก็ต่อเมื่อเราชวนเพื่อน1คนเราจะได้หมุน1ครั้งซึ่งตรงนี้นะครับจะสามารถทำให้เราเพิ่มกำลังขุด เนี่ยทุกคนคือฟรีแนะนำฟรี แล้วก็มีรายได้แต่รายได้เนี่ยมันไม่ได้เป็นในรูปแบบของค่าตอบแทนหรือเงินหรือบิตคอยน์ แต่เป็นกำลังขุดซึ่งกำลังขุดเนี่ยเราต้องมาสุ่มนะ ต้องมาสุ่มเนี่ยก็คือประมาณว่า แล้วแต่เราดวงเราจะได้อันไหนนะครับ มันจะให้เราสุ่มนะครับตรงนี้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรานะครับอยากที่จะเปลี่ยนนะครับให้มันดูง่ายๆ นะครับ กดขึ้นมาด้านบนตรงนี้ครับ BTC เนี่ยเห็นไหมครับกดคำว่า BTC แล้วก็เปลี่ยนเป็นสกุลเงิน TB ซึ่งตรงนี้นะครับผมมันจะจับ IP address ของเราว่าเราอยู่ประเทศไหนนะครับมันก็จะเอา BTC เนี่ยมาเทียบกับสกุลเงินนั้นๆเลย สมมติว่าคุณอยู่ประเทศ ลาวอย่างเงี้ยตรงนี้มันจะเป็นเงินกีบเลยนะให้เราจะได้ดูง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นภาษา ไม่ใช่อันนี้จะเป็นสกุลเงินนะไม่ใช่ภาษานะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ประเทศไหนมันก็จะขึ้น ตัวหนังสือหรือข้อความเป็นภาษาที่เราอยู่เลยนะครับแค่นี้เองไม่ยากเลยครับทุกคนก็ง่ายๆทีนี้ถ้าสมมติว่ามีข้อสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากจะเข้ากลุ่มนะครับ ไม่ต้องไปที่ไหนเลยครับกดคำว่าเข้าร่วมโทรเลขเห็นไหมครับกดที่มุมด้านบนขวา แล้วก็กดคำว่าเข้าร่วมกลุ่มโทรเลขซึ่งตรงนี้จะเป็น Telegram นะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม LINE เดี๋ยวผมจะสร้างกลุ่ม LINE ไว้ให้ นะครับ สรุปสั้นๆเลยก็คือสายฟรีทำได้ถอนได้นะครับไม่ได้บังคับให้เราแนะนำเพื่อนนะครับมาดูกันครับว่าเราจะสามารถ ถอนเงินโดยที่เราไม่จำเป็นต้องแนะนำเพื่อนได้หรือเปล่า นะครับในส่วนนี้นะครับผมแพลตฟอร์มตัวนี้ก็จริงๆแล้วต่างประเทศเนี่ยเขาทำกันเยอะแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของฝั่งประเทศไทยเนี่ยยังถือว่าคนทำน้อยอยู่นะ ยังถือว่าคนทำน้อยซึ่งการถอนเงินเว็บนี้นะครับสามารถถอนได้เฉพาะบิตคอยน์เท่านั้นย้ำว่าเป็นกระเป๋าเงินบิตคอยน์เท่านั้น ซึ่งใครที่ยังไม่ได้สมัครบิตคอยน์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ซึ่งเป็นเว็บของคนไทยสมัครง่ายๆนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะมาสอนตั้งค่าในส่วนของเลขบัญชีบิตคอยน์แล้วกันนะครับแล้วก็ จะมาอธิบายแผนในส่วนของการลงทุนถ้าสมมติว่าเราลงทุนเราจะได้กำไรเท่าไหร่คืนทุนวันไหนนะครับ อัตราความเสี่ยงนะครับอะไรต่างๆประมาณนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟัง นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายก็คือเมนูมีแค่นี้แล้วก็เมนูเนี่ยเป็นภาษาไทยแล้วเพราะว่าเราเป็นคนไทยมันจะจับ IP address ของเราแล้วก็แปลงเป็นภาษาไทยให้เราเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมอะไรต่างๆสอบถามเข้ามาได้เป็นส่วนตัวได้นะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ ก็เลยนะ contact ไว้ให้แล้วนะครับนี่นะครับผมก็คือสายฟรีเนี่ยรายได้เนี่ย มันก็ไม่ได้น้อยนะเดี๋ยวผมจะแปลงเป็นเงินไทยให้ดูนะครับผมว่าถ้าสมมติว่าณเวลานั้นนะครับณเวลานั้น BTC เนี่ยมันราคา 1,262,000 เอ้ย 1,262,909 บาทเนี่ยถ้าสมมติว่าแปลงเป็นเงินไทยตอนเนี้ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่กดไปที่ BTC ด้านบน นะครับแล้วก็เลือกเป็น THB นะเห็นไหมครับทุกคนกำไรต่อชั่วโมงก็คือ40 บาท แต่ถ้าสมมุติว่ากรณีที่ราคาบิตคอยน์มันสูงขึ้น อาจจะขึ้นเป็น12 ล้านนะครับ รายได้ต่อวันของเรา ก็จะตกอยู่ที่ 96 บาทต่อวันนี่นะครับ คือรายได้มันจะอิงตามราคาของ Bitcoin ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่หายากมากๆนะ อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันจะขึ้นตาม rate ราคาณปัจจุบันเลยนะครับกำไรเนี่ยมันจะบวกขึ้นให้เราเลยนะครับ ทุกคนนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับก็คือรายได้ต่อวัน 9.6 บาท ก็คือทำฟรีอ่ะทุกคนไม่ต้องลงทุนน่ะ ก็คือเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย จริงๆเราไม่ต้องทำนะ เอาจริงๆเลยโคตรง่ายอ่ะแค่สมัครเสร็จก็ทิ้งไว้เลยนะครับ ส่วนใครที่จะแนะนำเพื่อนเนี่ย ผมก็ แนะนำมากๆ เพราะว่าหนึ่งเราไปแนะนำฟรีโดยที่เราไม่ได้บอกให้เขาลงทุนนะครับ ส่วนใครที่จะลงทุนก็ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม ส่วนช่องของ Upline เต้เนี่ยเน้นให้คนมีรายได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนก็ทำได้นะครับ ส่วนตัวนะชอบการลงทุนมากกว่านะเพราะว่ามันจะได้ไวกว่า มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการหาเงินนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงเนี่ยมันก็น้อย เพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มนะครับมันเพิ่งจะเริ่ม ดังนั้นถ้าเราจะลงทุนมันมีอยู่ 2-3 กรณีเท่านั้นเลยครับ ลงทุนกับแพลตฟอร์มที่เพิ่งมาใหม่ แล้วก็ลงทุนกับแพลตฟอร์มที่อยู่มานานแล้ว นานแบบนานสุดๆอะนะ 3 แล้วก็ลงทุนกับแพลตฟอร์มที่ มีคนนิยมแล้วก็ปังอะไรประมาณนี้เปิดมาปุ๊บ ปังมีคนสมัครเยอะอะไรเยอะ อย่างเงี้ย แต่ถ้าแพลตฟอร์มใหม่แล้วมันเงียบไม่มีคนเนี่ย อันนี้ห้ามไปลงทุนเด็ดขาด เพราะว่าหนึ่ง มันแสดงให้เห็นว่าแพลตฟอร์มมันไม่น่าสนใจ คนไม่ทำคนแบบ ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยให้ความสำคัญ อันนี้ก็คือไม่น่าลงทุน แต่ถ้าแพลตฟอร์มตัวไหนมันมีคนทำเยอะโพสต์เยอะลง YouTube เยอะอย่างเงี้ย ผมมองว่าเป็นช่วงแรกๆที่เราควรที่จะลงทุนนะอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนตัวก็ไม่ได้ชักชวนที่จะให้มาลงทุนนะ แต่เป็นข้อ เขาเรียกอะไรนะ ข้อมูลในการศึกษาว่าเราควรลงทุนดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับโอเค ใครที่สมัครแล้วนะครับ อยากจะเข้ากลุ่ม LINE ของ Upline เต้ก็คอมเมนต์มาได้เลย คอมเมนต์เป็นชื่อของตัวเองนะครับคอมเมนต์เป็นชื่อ username นั่นแหละ โอเคนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบในการหารายได้เสริมออนไลน์แบบนี้นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุน ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ